สวัสด <laughs> ีพ <Napoleon> mm. ่อแม่พี่น้องมันนี้เอาไปกันนั่นเนี่ยเกียรน้องมันนี่ไปก็ปีใหม่ห้าหาแนวกินแด้เมนกับสวัสดีสวัสดีเด้อพ่อม่พี่น้องแซบเอาหนะห้างบางเบอขาบ่มีของมีของกับไว้ข้างก้อนนะห้มไมห้ยทันผู้สมเบูรณ์ทั้งไปข้างก้อมันก็งอๆนะบับเนาะห้างอเอาเองไหนมันจะง่ายแบบนี้เดี๋ยวจะาห้างงอเขาบ้านะเ้าไปทางเนี้ยทางหูมัุบอมันทางโกบ ทางทั้งเฮ้ยกบมันเป็นขี้ดินมันกะอันน่ะเขาเนี่ยเอียงเข่าเอิญเมันมันเอียนเขาเอียนเขาไปแล้วเขากับสิไปเนี่ยโกบเนี่ยเขียนเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเขาไปกันเลยสิได้จักโต ตนบกนดุนงงดกันนะว่าสีด้จากโตย,ยังน้อยบ่ได้ก็ได้จากสองามตก็ค่ายได้ไปกบไปถั่ว <c oughs> ได้ปะ <c oughs> นั่งค่ะไหนตัวหนึ่งเอาใส่ของเข้าไปได้ตัวห,หนึ่งเนาะ <S <S เขียนหน่อยนะวะเป็นสีนุ่มๆฉันได้โดนหู้ทั้งหนู้ทั้งหนดา ยีบ่เตที่สพี่น้องีร้านสิบมีสำเนาเออออาขอสตัวเดดิไหนเซยไหนเซยไหนเซยง้ก่าามันสอนกันถาู้แบบนี้มันมีน้องวมันคือนวนันเท่น้อเขียดเนาะพี่น้องเนาะ มี่มีม่ี่มีกเองมีเรามีเขาก็เอาแล้ว อันเดะตัวน้อยๆนึงเนาะตัวน้อยก็เอาเลยใส่ใส่บุ่งเนี่ยตัวน้อยๆใส่ของห้องใส่สั้นโตเลยพี่น้องเลยเจอปลาได้นะด้อยนึงก็ด้มันมักมีแต่หูน้อยๆนะบอมเนาะ ได้ต้งตกูเกียกู่าได้ต้งสตีสนะคว่าแบบ่งเน่โอ้ยใหญ่เต๋อมางฮักค่อันนี้ให้ท่านผู้สมเห็นเดียวหูนีน่ตั่เออเดซตเดซตย่างอีกู้นึงวาพี่บอไปข้างกอจอยพี่ข้างนากล นี่ยอยบริจางใจปีใหม่บอเเ็นซ้ำหุ่นี่เนาะเออขอบอเห็นอีนี้พี่บ่าหุนนะบ่กเคียนเขี ใช่เออให้นัยกไปมะให้ท่านด้วมซ้บ๊อ่ได้ไดเออนตัวใหญ่เติมเนาะไปได้ของเขาหาตัวว้าวจะได้เตอมใหญ่ไปมันใหญ่นี่ก็ไปนาะเอาวะไรตัวหนึ่งนะบเนาะาจากไห้หาหกตเนาะเออ เก็บสือวมิไปเดี๋ยวเขาไปหูหม่ไปข้างหน้าตอนนี้ก็เป็นตอนแรกๆเนาะพ่อพี่น้องอามาตอนแรกๆมันจัะโมเลดอันนี้สิน,นะยำแจ้วยำแดงกับยำแจ้วเอาหนิใช่ นี่มื่อกูมันบ่ถึงนังกูปานี่มักูอ่ากระเืโอ้จับเอาแ <laughs> ต่ตอ,อยู่เัยเนาะทันง่งนทันอยู่โอ้ประทันเลยรไปหกตัวกูเคร้องสิ่นงนั้นอาะัวบอลนี่นนที่บ๊ <laughs> อบต้องแย่อีเวนคามนสสอง มามีบ่ในหุบโ,โซเลยในวัสดสุสนานยามีอีกขงนั้ได้บ่ใช่จับดีๆได้บ่ไปเลยตนี้อ๋อด้ตัวหนึ่งสันใช่หัเบนี่

Ừ, cái thang này cái này này bóp bé bé nhàn bé bé Bây giờ bé lại แล้วมันกินน้มในด้วยบอบไปขามเลยเดินปีใหม่เอาอะควายกับงวัวปีใหม่เขามาบ้านในเนาะพี่น้อง นวู่อไโอ้เบียดมาถามสื่อเขาคั้วเห็นบอกเขาบอกขาพันจีฟันอาจไในมันันนหน่อยนะบอเออมันออกเลยยูทูบา่เดี๋ยวโบอยากเป็นตะหักปันได y o ยูทูบนี่มันใ่ญ่เดีน้องบอก พี่บนทหน่ยอยนะ้นใหญต้นหน่อยเป็นตาเทชรไงามากเป็นตาซ้ำ <c oughs> <c oughs> โอ้ต้นใหญ่คิดว่าขวัยสุดแล้วมันกินน้ำด้วยบอปเอาง่วนน้ำยัียงสงสัยอยากเข่ากล่องบาไหมมามาตีา่ไดนขั้นบ่ายเข่า,า,ากล่องกันดิมาตี่ ยูทูบยูทูบมาตีขั้นตัวอย่าเขากองค่ะเฮยตัวนี้ก็เป็นกบที่แม่พไม่เป็นแหน่เนาะพี่น้อง,อ,งอันด้ อีแม่เราไปแย่ได้2โตเนาะแม่พี่แม่ไปแย่ได้2โตเด้อพ่อพี่น้องแต่ว่าครูจอยเอาไปปนใส่เ็ดอ่าไปปนเช็ดบดบัสาวนี่ตนึงยังเหลือตนึงัน้ตอนพี่มก็บ่ปีไปแยคือบ่ได้่พีแม่เราไปแยคือแยได้หลาย่ตอนพี่ใม่ไปแยก็บ่บีบ่หลเนาะหลายแต่เียด ในห้าก็มาเลยเนาะมาบิ่งเขียดข้างข้าว่าได้เท่าไรไปก็มาสู้คนนไม่เห่ยตอนนี้ใช่ไพบป่นเลยบบพบป่นอันนี้ียาสันในหกเจ็ดตัวเนาะอันนี้เขียดตัวเก่าห้องมาให้ทันผู้ชมแนที่เออเขียดนอยเนานะตัวนี้เป็นเขีย,ยไดไส้มื่อไปเนี่ยเป็นเหนนะมือนเมือแรกไปบ่มือแรก แกเจอแล้วส <é> ่วนไปเด้อมื่อแรกเอาไปต้มซส่วเขียนหน่อยให้มันจังเสฉะเขียนง่าก้นเขียนง่ายเอาไปต้มซส่วใส่กันเนาะเอาไปพ่อปนเาฮากับไปขูบหมือนะไปไปขูบหนนามันอันนี้ไปจักโตัว่าวสร้างผู้ชมนะไปสองตเนาะแล้วฮากับอะไรประมาณเจ็ดตัวแปดตันอบเนาะที่ที่เฮาวขูบได้เนาะโตัวมัใหญ่หรอแถแกตัวม่ใหญ่เป็นไรกันได้เพราะปน ผักก็ได้ก็เชะในเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าถึกใจกะอย่าลืมกดติดตามน้ำกดติดตามน้ำเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย <laughs>